สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของฉัน วันนี้เราย้ายรกรากและถิ่นฐานมาอยู่ในเกม ROV ที่พูดช้าไม่ใช่เลย เกือบหลงกับเกม Free Fire โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น เล่นธรรมดาเราก็คงจะเล่นไม่ได้หรอก เพราะว่าเรามันโหด เล่น10ชนะหรอกหนึ่งตาเราก็ต้องมาเล่น เอ้าอะไรเนี่ย เลเวลของคุณในฤดูกาลอย่าบอกนะว่า re rank ไม่ เล่นธรรมดาก็คงไม่ได้เนาะเรามันโหด เราก็ต้องปาลงแรง ทำไมเสียงเกมเบาๆ เดี๋ยว เล่นธรรมดาไม่ได้ค่ะ เราต้องเล่นแรงแล้วเราก็ต้องเล่น mage เล่นไม่ได้ โอ้ซาต้า ได้ เล่นเดียวเซียนไม่ได้ <laughs> งั้นพี่จะเล่นแทง พี่จะแทงให้ อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้เล่นเตียวเซียนไม่เป็นไร งั้นเราก็มาเล่นน้องเควสมาเครสไม่ใช่เควส เล่นน้องเคสมาเป็นแทงกันค่ะ เรามาเป็นแทง โธ่เพื่อนเอ้ยอย่าด่าเรานะเราแทงไม่เป็นนะ ไปค่ะ ตอนแรกว่าจะพามาเล่นเตี่ยวเซียนนะทุกคนนะแบบ ชอบเตี่ยวเซียนมาก เล่นไม่โหดหรอกแต่อยากเล่น มาค่ะเราเป็นแทงใช่ไหม
Stronger opponents? Bring 'em on!
เราต้อง ไปหาน้องยอน ไปค่ะไปค่ะไปหาน้องยอนกัน น้องยอนพี่มาแล้วทำไมน้องยอนไม่เฝ้าเลนล่ะคะ แทงมาแล้วนะนี่น้องยอน
The oceans are my hunting grounds.
โนไปไหน มันไม่ใช่เลนโนเลนนั้นอะ หาพี่ พี่เป็นแทงพี่ไม่ใช่ damage
Back off!
หาใครไม่เจอ
The oceans are my hunting grounds.
โอ้โห เชอรี่
First blood!
ตาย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  อย่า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 เพื่อนอย่า ใจเย็น ใจร้อนสิ อุ้ยซาต้ามาช่วยเราเหรอกลับไปเถอะชีวิตแค่นั้นนะ กลับไปก่อน อย่านะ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 
I'll take this.
โอ้ยทุกคนทำไมมัน
An enemy has been defeated.
นี่น้องยอนเราได้คิว โอ้ยเลนกลางเลนกลาง
Humans
โอ้โน
puny.
เป็นแทงแล้วเฝ้าบ้านคนเดียวนี่มัน โอ้ เอ้ยไปเดินเข้าวงมันทำไม อย่ามานะ อย่ามา
An enemy has been defeated.
เฮ้ย อย่าเธอเป็นเมดจะเข้าป้อมไม่ได้ ดูป้อมให้หน่อยพี่จะกลับแล้ว ใครก็ได้สักคน
Ultimate.
ตกใจไม่รอดหรอก โถน้องยอนมาอยู่
Humans
An ally has been defeated.
กับพี่เถอะ อีหนู ไปค่ะยาวๆกันไปคนเดียวเราก็อยู่ได้ ไม่เป็นไร
I'll take this.
เฮ้ยอะไรตกนี้อะไรตกนี้ แต่เดี๋ยว นี่ เอาดิครับ นี่ ไปแล้วไปแล้วไม่เล่น เดี๋ยวหยอกเฉยๆหรอกนะ สู้ไม่ได้หรอกใครจะไปสู้ได้ เมดโคตรแรง มาดีมาดี โอ้ยซาต้าเดี๋ยวพี่เข้าให้พี่หนูมา เร็ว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 ซาต้าเร็วซาต้าเร็ว
An enemy has been defeated.
ไหนไหนไปส่องเลนอื่นหน่อย
Humans are puny.
อุ้ยอุ้ยน้องลิงอย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ
Onslaught.
<laughs> โอ้ยทุกคน เมื่อกี้
An enemy has been defeated.
ที่แบบ กดเลื่อนอะไรนะเลื่อนปุ่มหน้าจอขึ้นมาดูไม่ได้ยินเสียงเกมนะตอนแรก คิดว่ามันบั๊กที่แรกมันไม่ใช่เสียงเกมมันเบาเกิน เอ้ย The Fat เราแทงน่ะ
Enemy missing in Slayer Lane.
ไหนไหนไหน อยู่ในพุ่มไหมไม่โอ้ยนาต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 าบีตัด มาหน่อยมาหน่อยเดี๋ยวเราแทงให้เดี๋ยวเราล่อเอง ชาเดชาเดชาเด อยากมีท่าเต้นในคนอื่นเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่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  อย่าทำลูกฉัน
An enemy has been defeated.
ลินลูกแม่ <laughs>
Kratos has been defeated.
An ally has been defeated.
กระโดด นี่ ฆ่าคนได้ฆ่าคลิปวะ โธ่เป็นแท้งที่ดีแต่ไม่มีแครี่อยู่ด้วย เราไม่ใช่เป็นแท้งที่ดีหรอก แท้งมั่วนี่
Those who don't kill end up dead.
ปั่นชีโอ้โหลาดเงิน เอาไหมเอาไหม ไม่กล้าทิ้งเลน อุ้ยน้องลิง อี หนูโดนพี่ปั่นไปหน่อย มาเร็วสตาร์เร็วพี่เข้าให้อีหนู มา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  ตามพี่ไหมนี่ไม่ตามพี่ก็ถอยสิคะ
Ultimate.
โอ้ไม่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  เลนดี กว่าโอ้ยไม่ไม่เฝ้าเลนก่อน
Your tower has been destroyed.
มาดิ
Bloodbath.
นี่
The oceans are my hunting grounds.
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ย
Dominating.
ขอโทษ ไปแทงอยู่หลังแครี่
Onslaught.
ไปละไปละ
An enemy has been defeated.
กลับเลนละอุ้ยตกใจ กินเลือดมันหนี ปั่นป้อมได้ไหม ไม่ทันแล้วอีหนู อายุ ตีมัน นี่
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหแตกตอนไหน นี่
An enemy has been defeated.
กดโชว์ skill กากไปหนึ่งที มาเร็วหนู
Legendary!
กดฮิว มาฮิว ปั่น อุ้ยไม่ไม่ไม่ เลนกลางเลนกลางสตาร์ หนูเลนกลาง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ามาดงตีแล้ว นี่สตาร์เข้าสตาร์สตาร์บินสตาร์บินสตาร์ไฮโด
You have defeated an enemy.
เลยบด เตะบดเตะ ไปแล้ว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 ค่ะ อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
Your team has destroyed a tower.
ดูมันเจ็บ
An enemy has been defeated.
อุ้ยน้อง ยอน solo queue อย่าอย่าอย่า เลือดน้อยที่จะแทงได้
An enemy has been defeated.
นะ ลุงเล็กค่ะมัน เจ็บโหดมากค่ะลุงเล็ก
Legendary!
ทุกคนพูดเยอะเป็นพิเศษนะทุกคนนะ เดี๋ยว มูลาด เอา เอียมไหม
Your team has destroyed a tower.
เขาเรียกว่าเอียมปะ ไม่รู้เลยจะเรียกไปเลย มูลาดช่วยหน่อย เฮ้ยน้องซาต้ามาแล้ว บินเก่งจังเลย เดี๋ยวพี่จะแทงให้อิโนพี่เห็น วูคองแถวๆนี้เมื่อกี้ ตามพี่เลยน้อง
Opponents?
ไปแล้ว
Bring 'em on! Stone Wave!
Shut down!
อุ้ยเราวิ่งเร็วมากทุกคน speed
Enemy double kill!
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวไปแทงให้เพื่อนก่อนสตาร์ถอยถอยถอย ถอยเอากดลงปุ่มเฉย ได
Bloodbath!
้ มาดิ มาดิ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 พูดเล่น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 อย่าใจร้อนอ้าย อ้าย
Shut down!
ไม่ทันซะแล้ว น้องเขาตายซะแล้วแล้วเราก็วิ่งไปพูดดงตีน นาตยา โอ้ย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  นี่กระโดดเข้าใส่ สับมัน นี่ลุมกับ ปั่นค่ะ
Ultimate. An enemy has been defeated.
ป้องกัน โปรเทค เฮ้ยหายไปไหน
Shut down.
โอ้โหลิง มาทำกับน้องมุลาดยังไงนี่ นาตยานี่
Protection!
น้องยอนพี่จะดูแลน้องเอง เลย protect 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 ไปเร็วไปเร็วย้อนย้อนย้อนหนี
An ally has been defeated.
ละ ยายาช่วยด้วย
An enemy has been defeated.
กระลอก กระลอกยากระลอกกระลอกกระลอกมุลาดช่วยด้วยมุลาดช่วยด้วย หนูหิวเหรอ
You have defeated an enemy.
นี่เอ้ยเอ้ยมาตบแทงดิเฮ้ยเฮ้ย
Enemy bloodbath.
เพื่อนคงจะ ด่าเรา
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ขอโทษเพื่อน ไปรับน้องมุลาดก่อน มุลาดพี่มาแล้ว
Double kill.
มุลาดอยู่ไหนลูกแม่มามา
An ally has been defeated.
นั่นไง เดินดิ เอ้ยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมลุมลุมอย่าลุม ไม่ไม่ไม่เลนบนเรา เกือบไปแล้วเกือบคลิปลอยป้อม พี่เห็นก่อนหรอกนะไม่ได้แอมพี่หรอก อย่าอย่าอย่ายุ่งกับป้อมพี่ ปั่นค่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยกระลอก โอ้กระลอกอุ้ยลุงเล็กมาแล้วลุงเล็กเข้าลุงเล็กเข้า
An ally has been defeated.
มาลุงเล็กมา หนูเทให้ลุง
Violence always good.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยย้อนย้อนย้อนลูกแม่
An ally has been defeated.
โอ้ยย้อน โอ้ฆ่ามันดิ ลุงลุงเล็กลุงเล็ก ลุง ไปก่อนเยอะ เอ้ยเฮ้ยทำไมมัน เดิน ปัดออก ตายหิวแล้ว
Ultimate.
กระรอกไม่ใช่ กระต่ายไปกัน
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เกือบตายฮิวก่อนได้กลับบ้านสักที
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยอุ้ยมูลาดไหนมูลาดลอยเลยลูกแม่เดี๋ยวไปทวงมันให้
Hunting grounds.
เดี๋ยวไปทวงมันให้ โอ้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 
Your team has destroyed a tower.
Hold the line!
มูลาดเข้าป้อมเลยก็ได้ ทุกคนมูลาดจะได้ไหมมาดูกัน
An enemy has been defeated.
มาเอานาฬิกาเด้อทุกคน
An ally has been defeated.
น้องก็ลอกกลับไปกันบ้าน ไปขึ้นขึ้นขึ้น
An enemy has been defeated.
ขึ้นเลยขึ้นเลย จะทันไหมเนาะลิงเกิด แล้วซะด้วย
An enemy has been defeated.
ไปน้องยอน ไปดีกว่า
Ultimate.
Out of the way!
เอาลิงไหมซาตา แทงให้ อมดูดูดึมดูดูดึม
An enemy has been defeated.
เอาบัฟมันด้วย
Keep an eye on Slayer.
อุ๊ยโอ้ยอย่าบอกนะรัดโอ้ขอโทษซาตา ใครอยากเอาสไลเดอร์มา เอาไหมล่ะ
Shut down.
เอาไหม โปรเทค ใครก็ได้มาตบช่วยหน่อยไม่งั้น ถึกอย่างนี้ โปรเทค ปั้นเองสิ โปรเทค เฮ้ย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  ไปเร็ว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 เดี๋ยวศัตรูมา มันเห็นแล้วหนึ่งคน ลุงลิกกลับมาก่อน โตลุงลิกอ่ะ อย่าเอาสเลเยอร์ฉันส เลเยอร์เป็น
Your tower has been destroyed.
ของฉันฉันจะเอา <laughs> ไปแล้ว
Slayer has been defeated.
<laughs> ลุงลิกเข้า
Kratos has been defeated.
โอเค โอเคลุงลิกเข้าโอเคค่ะ เอามันตายหมดแล้วเหรอ
Ultimate. An enemy has been defeated.
ไปทุกคน เตวเตเดเดวเตเด
An ally has been defeated.
เดวเตเดเดว เตเดเดว
Enemy double kill.
Tidal protection!
เตเดเดว
Enemy triple kill.
เตวเตเดเดวเตเดเดว
Stowaway!
An enemy has been defeated.
ไปค่ะไปค่ะ
Shut down.
ไปเอาป้อมมัน เอาป้อม
Those who don't kill
เอามังกรเข้าไปหน่อยจะไม่ ถึกนักเลย นี่ อย่างน้อยเอาป้อมนั้นให้ได้นะลูกแม่ หนูอย่าแตกนะ ไม่ได้อะ มาเคลียร์คลิปค่ะเคลียร์คลิปน้องเครปเคลียร์คลิป ตีคลิปเอา MVP อย่าแค้นพี่เลยหนู
Violence always good.
พี่เป็นคนดี พี่ขอโทษ ไปแล้ว อุ้ยกระลอกกระลอก โอ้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  ว้าย แตกแล้วหนึ่ง
An ally has been defeated.
ถึก เกินอาดู อย่าลอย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 ลูกฉัน
An ally has been defeated.
โอ้เยอะเกิน อะไร เนี่ย
Enemy double kill!
ถอยก่อนได้ไหมแตกหมดตีแล้ว ว้ายอย่าบอกเราจะแพ้ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะอย่าทำอย่างนี้
Stronger opponents?
โอ้ยกดมั่วแล้วตีมั่วแล้ว
Bring them on!
เจ็บเจ็บมันเจ็บกระลอกมันเจ็บ มันเจ็บกระลอก อ๋อป้อมนี้แตกแล้ว
Your tower has been destroyed.
Out of the way!
ไม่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 เราบวกไม่ได้หรอก ไม่ผ่านมาแล้ว
An enemy has been defeated.
มาเร็ว ไปเคลียร์คลิปก่อน มุลาดมานี่ก่อนลูกแม่
Your tower has been destroyed.
อ๋อมันถึกเกินแต่ละตัว ไปเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตีพี่นี่
An enemy has been defeated.
อุ้ยลิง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 
Ally has been defeated.
โอ้โห
Humans are fun to hunt.
ขึ้นเลยขึ้นบ้านเลย ไป
I'll take this.
ลบบ้าน หิวหิวหิว
My hunting ground.
An enemy has been defeated.
อ่านอะไรไม่แตกสักทีเนี่ย ถึกเกิน
An ally has been defeated.
หนีหนีลูกหนี มันมาแล้วมันมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
หนีแล้วหนี ซาตาอยู่ไหน โอ้ตายแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แต่แต่แต่ โอเคย้อนเคลียร์
Keep an eye on Slayer.
โอ้ลุงลิก <laughs> ลุงลิกยังจะเอาอีกเหรอเมื่อกี้ก็ เกือบแล้วนะ
Those who don't kill end up dead.
อย่าเลยเฝ้าบ้านเราดีกว่ามันถึงบ้านเราแล้วนะ
Storm wave! Back off!
ไปน้องย้อนกลับบ้านแล้วถึงบ้าน
Humans are puny.
แทมแทแดมแทแดม โอ้เสียเอียม ไป เราไปเอา
Violence always good.
ดากัน อุ้ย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 
So fast.
มัน
Storm wave!
มันตีแรงขึ้น เราจะยังไม่แปลงร่าง เราแทงได้อยู่ แทงได้ก็บ้าแล้ว
An enemy has been defeated.
เจ็บอ่ะ มาดิ มาดิ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เก่ง ว่าอุ้ย
Enemy triple kill.
วิ่งหลัง โอ้ยหนูย้อน
An enemy has been defeated.
ไฟไปไม่คุ้มเลยอ่ะ
Shut down.
มันลอยบ้านหนูย้อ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 น มาลอยบ้านลุงย้อน
Your tower has been destroyed.
ลุงย้อนละหนูย้อน
Clear minions in Slayer Lane.
พูดผิดพูดผิด ไม่เราจะไม่ไล่มันเราจะดูบ้านเรา
Out of the way!
บอกเลยกด skill มั่ว
The oceans are my hunting grounds. Storm wave!
พวกเขาเริ่มแรงแล้วทุกคน
The oceans are my hunting grounds.
มันจะ ท้ายเกมแล้วว่า ขอไปฝากไปเพิ่มเลือดกันได้ไหมเพื่อน โอเคโอเคโอเคมูลาดใจเย็นมูลาดมาแล้ว มูลาดใจเย็นมูลาด
An ally has been defeated.
เพิ่มเลือด
An enemy has been defeated.
ไปเลยมาขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
Double kill. Triple kill.
Those who don't kill end up dead.
โอ้ทั้งบ้านเลยใช่ เอออย่าเดินเข้าบ้านอย่าเดินเข้าบ้าน เอา แล้วทำไมกลับหมดล่ะมาดิ
Onslaught.
ให้พี่แทงเรา
Just in time.
พี่แทงบ้านให้ ตบบ้านมัน อ้าชนะทุกคน
Victory!
ชนะ ได้ดาวมา1 ดาว ได้ MVP ด้วยแหละ กดออกกัน เวลอัพ กดไลค์ให้เพื่อนๆ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย